พระพุทธเจ้านะครับ ท่านไม่ได้ทรงสอนว่าทำบุญด้วยเงินมากจะได้บุญมาก ทำบุญด้วยเงินน้อยจะได้บุญน้อย แต่ท่านทรงสอนว่าผลของบุญและบาปจะหนักหรือเบาจะมากหรือน้อย ก็ขึ้นอยู่กับกำลังใจเจตนาของผู้ทำ มีความปิติยินดีก่อนให้ ขณะให้ และหลังให้ไปแล้ว ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตาม กำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญครับ ใจที่คิดจะให้ ใจที่คิดจะสละ ใจที่ให้แล้วเกิดปิติ มีความสุข นึกถึงเมื่อไรก็สุขใจเมื่อนั้น นี่แหละครับบุญ บางคนมีมากอยากให้มาก เพราะมีกำลังใจที่ดีกว่า ปิติมากกว่าเวลาได้ให้มากๆ ทำแบบนั้นก็ถูกต้องแล้วครับ บางคนมีน้อยแต่อยากให้ด้วยกำลังใจเต็มเปี่ยม มีความปิติมากที่ได้ให้ ทำแบบนั้นก็ถูกต้องแล้วครับ ทาน ศีล ภาวนา เป็นอริยทรัพย์ภายในที่ประเสริฐที่สุด ที่พวกเราทั้งหลายควรสะสมให้มีให้มากในตนเอง กดแชร์เพื่อเป็นธรรมทาน แล้วท่านจะพบ